เอาไปถ่ายอ่ะถ่ายหน่อย ถ่ายเพื่อนหน่อย
เอากลับมาไหม
บอยพยายามไปถ่ายเลย
เดี๋ยวไปยกมาใหม่เดี๋ยวใส่
นี่ยังน้ำยังกัน
บักจอง
จองครับ บักจอง
ไปยกมาไหมนะ
บอกเพิ่นเบ้าเพิ่นเบ้าเล่น
ยางไปยังกัน
โอ้ย
เขาเบาเล่นโว้ยเอาคอนเทนต์บ่ อีกหลายบ่
น้ำหมักจองครับ
น้ำบักจองครับ ชิมดูครับพี่
ชิมดูครับ
ไม่ไม่น้ำดอกจอก
บักจองครับ
คืออะไรอ่ะ
หมากจองมันเป็นมันเป็นเอ่อ
น้ำหมักจองคืออะไรอ่ะ
มันมันเป็นคล้ายๆไอ้น้ำไอ้อันนี้ไง
ของหวานบ้าน บ้านผมของหวาน
น้ำสำรองเพื่อสุขภาพ
คือไม่
บักม่อน
น้ำน้ำสำน้ำสำรองก็สุข
คล้ายๆรังนกไหมอ่ะ
เอา
คล้ายๆคล้ายๆกัน
ไม่ใช่บักจอง
ไข่เบี้ยมันเป็นบอลจอง
แต่ว่ามันเป็น
บักจองเหรอ ทางอุบลเขาเอิ่นบักจองทางบ้านเขาเอิ่นนี่บ่ แปลมาอีกนะ
หมักจองครับหมักจอง
อะไรแปลกๆไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่มันบ่ใช่
ชิมเบิ่งกดชิมเบิ่ง
เอา
เปิดใจเนี่ย
เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะพี่
บอ ถ้าน้ำกระท่อมฉันกับว่ากิน
เปิดใจสิ่งหลับใหม่ๆดู
บอก
บอ
มัน
ของน้องฟุกนะครับผม
มันเป็นวุ้นไง
น้องฟุกเอามาจากอุบลนะครับ ไปขนมาอีกไหมอยู่ใส่ของ
ได้ครับ
ของอยู่ไหน
หึ
ไม่เอารถเทียบท่าเหรอ
คิดถึงฟุกมากเลยเมื่อคืนซอยจู วันละยี่สิบบาท
เมื่อคืน
เมื่อคืนผู้ใดเอิญฉัน
เมื่อคืนนอนนอนเจ
เดี๋ยววันหลังจะเรียกครูบี้เป็น
นอนหิวเขาวอยู่
welcome drink อยู่ห้องไง ห้องเดิมเลยแม่หอเดิมไง มันขึ้นซุ้มนี่กับไปนี่เปิดแกงไว้ดังกินซอยจูมันเฮ็ดแซ่บแซ่บกด เฮ็ดแจ่วแซ่บด้วย
รถคันไหนเหรอ ได้ทานน้ำแข็งมาแต่กินเบียร์
อืม อืม
ไปไป
อย่าว่า กินไม่ได้กินไม่ได้จริงเบียร์
<laughs> รถคันนี้เหรอ
ใช่ครับคันนี้
เอาตู้เย็นเล็กมาด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ป้าดเอาขึ้นห้องไหนนี่
ตู้เย็นน้อยครับ
ป้าดอันนี้รถน้องฟุกนะครับขนของมาจาก อุบลราชธานีจะกิโลนี่มานี่ฮอนเนี่ย
ครับ
หวานนะแต่ว่า
ประมาณสามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบนี่
สามร้อยหกสิบกิโลออกมาจากโมง
ออกมาประมาณเที่ยง
เที่ยง
คือมันลดไขมันแล้วก็
หาชั่วโมงกว่ามั้ง
ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ
ประมาณหาชั่วโมง
เอารถไปไหมนี่หรือว่าเอารถจอดไว้นี่เอาไปวงด้วยไหม
เอ่อเอาเอาจอดไว้นี่นะครับ
เป็นแต่นอนนั่นใช่ปะ
เดี๋ยวจังสิเก็บของ หาซุ่มนี้ก่อน ได้ไหนคือวะ
แซ่บ
เจ้าเจ้าเนาะ
แซ่บ
จอง
ไม่ได้เสียบ้านสาม
ของดีน่าจะรวย
รถทุน เจ๊ป่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ มีหอดมีกับมีหอดมูเรามาเบิดเลยไหมมีลำโพงตู้น้อยมาเบิดเลย แม่น
ตู้เย็นตู้เย็น
อันนี้ยังเนี่ยร่าง
เมืองตู้เย็นหน่อย
อันนี้เสื้อผ้า ประมาณสำเร็จ
ร่างของไฟบ้างเลยปะ
อืม
เอาห้องนั้นเขาไปได้บอก
มันเป็นของห้องไอเขาไหม
เป็นของผู้จัดการสั่งนะ
เพิ่นจะจัดการไหมดอก
ครับพี่น้องวันนี้นะครับผมเป็นมือสันวันดีเนาะไอ้พวกโลกก็เป็นเดินทางมาวันหัวหัว
อืม
เป็นยังไง คืองีกลุงเนี่ยนี่
หยัง
เฮ้ยบรรยากาศวันนี้ไอ้เราก็เดินทางจากอุบลนะครับก็ได้น้ำนะครับปักจอง หรือว่าเอ่อน้ำ
ครับผม โอ้โหว่าภาษาไทยเขาบอกอื่นเนี่ย
น้ำรอง
น้ำรองเหรอใช่เหรอ
ใช่
สำรอง
เออ น้ำรอง
เออโอ้น้ำสำรองว่ะ
แม่นครับผม
เพื่อสุขภาพเออลดไขมัน
คือตัวนี้จะเป็นลดไขมันแล้วก็แก้ร้อนใน
แก้ร้อนในลด
ถ้าคนไหนร้อนในนะกินตัวนี้เลย
ใช่
ประมาณขวดสองขวดก็หาย
ครับคุณจะเย็นชื่นใจเลย
เมื่อกี้ครูวี่บอกว่าเหมือนรังนกนะครับ
แม่นครับ
กินแล้วน่าจะมีพลังในการซ้อมนะครับ
ใช่ครับคล้ายๆลำไย
พลังในการเต้น พลังการเต้น ยังไม่ค้นตอนนี้หรอก
ก่อนการ ทำสตูดิโอของเรานะครับ
อ่ะสตูดิโอก็จะมานะครับทีนี้
มี ประมาณนี้แหละครับ มีไม่หลายครับมีไม่หลาย มี มีมิกมีแค่นี้แหละครับ เก่าเก่าเลยครับไม่ได้กลับบ้านนาน
นี่นะครับผม
เก่าเบิดละ เก่าเบิด
อุปกรณ์ของเฮานะครับ
อุ้ยต้องต้องฮือ เอามาเป่าไหม อืม อยากมันใส่บ่ได้
นะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันใหม่ครับผม
ครับปิดนะครับผม
นะครับผมผมก็เชิญบุรพาเป็นปากแห้งครับผม มื่อนี้นะครับเอ่อมาพบพอกับนะครับห้าหนุ่มไฟแรงนะครับผม เนื่องจากว่าไปพัดไฟพุ่งไฟแดงไม่หลังคาเยี่ยนครับพี่น้องเมื่อวานนี้
มามานั่งรถ ก็เห็นที่ไอ้
อืม บรรยากาศนะครับผมก่อนที่จะซ้อมนะครับ
ปังปังทุกคนขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ไอ้แนะนำตัวนะ
สวัสดีครับผมฟุกพงศธรครับ
หลายคนอาจจะเห็นผลงานไอ้เพิ่นแล้วนะครับไอ้เพิ่นได้ไปนำรถแห่นะครับรถแห่
แม่ครับ รถแห่ครับผมรถแห่
รถแห่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง
รถเต้ยเสดิร์ด
ลำแพนครับหน่วยสองหน่วยสองลำแพน
ลำแพนหน่วยสองโอ้ลำแพนลำแพนเต้ยเสดิร์ด
ยุ่นหน่วยอะไรครับไอ้
อ่าผมว่าสิได้อยู่หน่วยใดครับแต่ว่า ไป
บิวตี้จากช่อง ช่อง
ช่อง จากช่อง
จากช่องนะครับผมบิวตี้พี่บิวตี้ด้วยนะ
จากสอง จากสองว่าสัน
สวัสดีครับ
ครับ
พี่อาเปียว พี่ พี่อาเปียว
เอากีตาร์มาด้วยเหรอ
พี่อาเปียวเอกราช
ปบซองเลย
แน่นครับผม
ดีดเพลงบ่ค่อยได้บ่ละหมอลำบัดนี้
เฮ้ย
บิวตี้
มันมันเด็ดแค่คอร์ดเดียวแม่นบ่ล่ะ
ยกลังอุงอิงลำเพลิน Official ด้วยนะคร
เอาเพลงสากกันเลยัต้อย
บ ยก
ไม่รู้
สวัสดีครับพี่อาเปียว
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อเพลงร้องเลย
อ่าสวัสดีแม่ทูนครับ มาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกใหม่นะครับผม
สวัสดีแม่ทุนด้วยนะครับ
เปิดกล่องไหม
งามครับได้ทุกเพลงมันเปิดปอดใจเลย
ขอเพลงสตริงได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ครับผม
ลมหนาวที่แล้วครับ
ใช่ผมลองได้อยู่ครับ
เมื่อคืนก็เปิดให้ฟังแล้วนะ
เยี่ย
อิหยังคือโยมากครับเนี่ย
บ้าเพื่อสติงเนาะ
ปลุกใจปลุกใจ
เออ
เอาเพลงว่างยางนี่เราเพลงไง จ้าลูก มาทัวร์กรุงเทพติดตามไปดูตลอดเลยจ้า บัวรอง
ไอเอาไกลแค่ไหนคือใกล้
คุณแม่บัวรองขอบคุณนะครับ
ไกลแค่ไหนคือใกล้นะ
ปีนี้หนูรับกลางเต็นท์ที่ที่พระเอกดาวลูกนะครับพี่น้อง <laughs> เอาซีเต็นไปเลยค่ะปีนี้
เสริมทัพสาวน้อยสุดยอดมากขอบคุณคร
ปีนี้ว่าสิใส่เต็นท์นั่นไหมครับเต็นท์อันจัดงานนั่
ไอเต้นหกเสา
ับ
นไหมเต็นท์หกเสานั่นไหม
ไหม
<laughs> ต้นลายไหม
คิดฮอดบิวตี้
กลางซอย
คิดฮอดบิวตี้อยู่
คิดฮอดบิวตี้
เอา
จ้า
จ้
เอาเด้อ
คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
า
เอ้า ไม่ยังหรอผู้ได้เปิดน่ะ
เสียงมาจากโทรศัพท์พี่หรือเปล่า
อ๋อ เล่นมือพี่น้อง โอ้ย ขอโทษครับไปนะพี่น้องโอ้
เอาเด้อว่าชื่อ
แต่ก่อนแม่ไปเป็นหางเครื่องก็สนุกดีนะได้ค่าตัว
มาใหม่หรือคะใช่ค่ะมาใหม่
มาใหม่ครับ
พยายาม
มาใหม่ครับพี่
พยายามจะทำให้เธอ
เอาทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้โอ
เน็ตบ่ดี
้
เจ้าของไปใส่ล่ะ
ไอ้เอากลับมาเดี๋ยวบ่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับน้องๆนะครับ แก๊งปลาดุกอุยนะครับ
เออ
ทำไมเน็ตมันหลุดเมื่อกี้อะ
ผม
โอ้ยเหรอ